มาพบกันนะ เช้าเช้านะ ตอนเช้า เราจะมาคุยกันในเรื่องของความถูกต้องกับความถูกใจ ให้แยกแยะ ให้แยกแยะความถูกต้องกับความถูกใจ เรื่องที่อาตมาจะมีจุดยืนชัดเจนนะ <coughs> คือต่อต้านเดรัจฉานวิชา เดรัจฉานวิชาอาตมาต่อต้านอยู่แล้ว ไอ้เรื่องของเดรัจฉานวิชา ไปหาอ่านดูโยม มันคืออะไร มันแปลว่าอะไร หาเปิดอ่านที่ไหนก็ได้ เปิดฟังในยูทูบอะไรนี่ก็ได้นะ แล้วก็อาตมาก็ทำไว้เหมือนกัน หาดู หาดู ทำไว้หลายช่องทางนะ เรื่องเนี้ยมันคืออะไร ความหมายมันคืออะไร ทำไมพระพุทธองค์ถึงต้องห้ามนะ เลยมาพูดถึงความถูกต้อง ความถูกใจ อาตมาพูดถึงความถูกต้อง เรื่องของพระ มันเป็นสิ่งที่ผิดสำหรับพระ สำหรับโยม โยมจะไปผลิตอะไรขึ้นมา ตะกรุด ปลัดขิก อะไร เครื่องรางของขลังอะไร ถ้าโยมทำโยมก็ทำไป แต่อาตมาพูดถึงเรื่องของพระว่ามันถูกไหม พระมันทำไม่ถูก เข้าใจไหม ส่วนโยมที่บอกว่า มันอาจจะเป็นอะไร ยึดมั่นทางจิตใจ เป็น มันดีต่อใจอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นการนับถือ เป็นการเหนี่ยวอะไร เป็นการยึดมั่นในจิตในใจ เป็นมีคุณค่าทางจิตใจอะไร พวกพระเหรียญ พวกอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ นะ อันนั้นมันคือความถูกใจของโยม ให้แยกแยะ แต่อาตมามาพูดติดต่อต้านนี่คือ มาพูดถึงความถูกต้องว่าอันนี้มันถูกต้องไหม อันนี้มันผิดไหม อันนี้มันถูกไหมสำหรับพระ แต่สำหรับโยมฆราวาส โยมจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ดิ มันไม่ได้ผิดนี่ เป็นโยม นี่พูดในกรณีของพระ ในพระธรรมวินัย ในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านทรงห้ามนะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นโยมจะบอกว่า มันเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจอะไรโน่นนี่นะ นั่นมันคือความถูกใจของโยม แต่มันไม่ใช่ความถูกต้องสำหรับพระที่จะไปทำ ในเรื่องพระเหรียญ พระเหรียญเนี่ย มันจะมองได้เป็นสองแบบ อาตมารับได้แบบที่ สมมติว่าวัดนี้ หรือครูบาอาจารย์ท่านนี้ท่านจะสงเคราะห์ อาจจะสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลโน่นนี่นั่นสมทบทุน โรงเรียน ทุรกันดารอะไรเงี้ย โรงพยาบาลที่ขาดเหลือหรือช่วยเหลือสังคมหรือจะอาจจะสร้างโบสถ์สร้างศาลา คือสมทบทุนคือ และลูกศิษย์จัดสร้างพระเหรียญรุ่นนั้นรุ่นนี้ จัดสร้างขึ้นมาพระเหรียญของครูบาอาจารย์นะ แล้วก็เอามา จำหน่ายให้แก่ สาธุชนให้แก่พุทธศาสนิกชนได้เป็นขวัญกำลังใจเพื่อจะ ได้รับ ทุนปัจจัย ในการที่จะมาสร้าง จะมาสร้างสิ่งที่เขาจะสร้างนะ สร้างในสิ่งนั้นๆ สร้างวัตถุอะไรที่เขาตั้งใจไว้อะ <coughs> ถ้าเป็นศิษย์ จะสร้างขึ้นมา อันนี้รับได้อันนี้โอเค แต่ถ้าว่าพระ ไปทำไปจัดสร้างกันขึ้นมาเอง เพื่อจะหาเงิน อะไรเงี้ย จะสร้างขึ้นกันมาเองจะสร้างมาเองอ่ะเข้าใจไหม มันไม่ควร นะ เป็นพระเหรียญเป็นอะไรก็ตามแต่เถอะ มันไม่ อันนี้ที่บอกว่ามันผิด ที่บอกให้มันแยกให้แยกแยะนะ พูดถึงเรื่องถูกต้องกับเรื่องความถูกใจให้มันแยกแยะ ไม่ต้องมา คอมเมนต์ สาธยาย มันเป็นที่เหนี่ยวยั้งเหนี่ยว อะไรอ่ะ ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ มันดีต่อใจอะไรไม่ต้องมาสาธยายอะไร มาบอกอาตมาแต่อาตมาบอกไว้ก่อนนะอาตมาไม่ดูคอมเมนต์ ไม่อ่านคอมเมนต์ด้วยซ้ำ ยิ่งคอมเมนต์ยาวๆนี่โยมพิมพ์เมื่อยมือเฉย เสีย สมองเสียเปล่าอาตมาไม่อ่านนะ โยมจะมาโยมเป็นใครอะโยมจะ มาคอมเมนต์มาสอนมาสาธยายมาอธิบายโยมไม่ต้องอธิบาย เข้าใจไหม <coughs> โยมคอมเมนต์ได้แค่สาธุแค่นั้นแหละ <laughs> ถ้าไม่สาธุก็ด่ามาเลยไอ้ห่ามึงเอ้ย ถ้าเกลียดอาตมานักก็ ด่าเลย ถ้าไม่สาธุก็ไม่ต้องพิมพ์สาธยาย ปาฐกถาอะไร ไปยกเอาหัวข้อนั่นหัวข้อนี่ มาอธิบายหรอก อาตมา ได้รับการอธิบายกับครูบาอาจารย์กับ สิ่งที่อาตมาเข้าใจมามากพอแล้วเข้าใจไหม ไม่ได้เป็นน้ำเต็มแก้ว แต่ขอให้พระธรรมเต็มใจนะ ไม่ได้ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้ว แต่ทำตัวเป็นแค่ พระธรรม เอามาเต็มใจก็พอ <laughs> นะ คิดว่ามันถูกอาตมาเลยรู้แค่ว่าอันนี้มันถูกอันนี้มันผิด ไม่รู้หรอกว่า มันมาจากขุททกนิกายธรรมบทวรรค 3วรรค 4วรรคตอนนั่นนี่นี่นั่น บาลีได้กล่าวไว้อย่างนี้ อะไรประมาณนี้ไม่ได้จับยกขึ้นมาขนาดนั้น มาจากพระไตรปิฎกในวรรคนี้วรรค 2เล่มที่เท่าไหร่ไม่ อาตมารู้แค่นี้อันนี้มันผิดมันเป็นเดรัจฉานวิชา อันนี้พระพุทธเจ้า ให้ทำ หน้าที่ของพระของสงฆ์ คืออะไร ภิกขุคือผู้ฟัง ฟังพระธรรมคำสอน มีหน้าที่แค่ฟัง ถ้ามีความสามารถหน่อยก็ เผยแพร่ออกไป นี่คือหน้าที่หลักๆไม่ได้หน้าที่มาทำพระเหรียญ มาทำตะกรุด ปลัดขิกเบี้ยแก้ อะไรอีก นี่มันเยอะแยะ ข้างหลังของขัง <coughs> นะ ส่วนที่ฆราวาส ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมเขาจะทำ แล้วก็ ทำอันนี้ไม่ได้ว่า แต่มาพูดในเรื่องของพระพระไม่ทำไม่ได้ เป็นเดรัจฉานวิชา ไปหาอ่านดูไม่ต้องมาถามอาตมาหรอกว่าเดรัจฉานวิชามันคืออะไรแปลว่าอะไร หาอ่านที่ไหนก็ได้ ทุกวันนี้โทรศัพท์ก็น่าจะมีอยู่มั้ง ถึงได้มา เห็นคลิปอาตมาก็ต้องมีโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ <laughs> มันมีหลายช่องทางพิมพ์เข้าไปดูดิเดรัจฉานวิชาแปลว่าอะไร หรือจะมาหาดูในคลิปของอาตมาก็ได้ อธิบายไว้ อวิชชาคืออะไรเดรัจฉานวิชาคืออะไรทำให้หมด ทำไปตามภาษาของอาตมา แล้วก็ สาย dark ใช่ไหมอาตมาบางคนบอกสาย dark hardcore เหลือเกินอาตมาเนี่ย อาตมาก็พูดถ้าพูดกับคนปกติ ก็พูดแบบปกตินะ พูดกับคนดีอาตมาก็พูดดี ถ้าพูดกับคนชั่วพูดกับคนเหี้ยๆอย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นต้องพูดดีกับมันหรอก ใครไม่ดีอาตมาก็พูดไม่ดีแค่นั้นเอง ไม่ได้ถ้าคนดีแล้วเราจะไปพูดไม่ดีใส่มันก็ <laughs> เราต้องพิจารณาตัวเราเลยนะ คนดีเราก็ต้องพูดดี กับเขา คนปกติเราก็ต้องพูดปกติถ้าคนมันไม่ดีเราก็ต้องพูดไม่ดีเหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องพูดดีนี่คนมันไม่ดี แล้วเป็นพระเป็นภิกษุ ควรที่จะอะไรสำรวม พูดจาอ่อนหวานนะไปหาฟังไปหาฟังผู้ที่สำรวมผู้ที่อ่อนหวานอย่ามาฟังอาตมา ไม่เห็นเลยจำแนก นั่นแหละ เอตทัคคะ พุทธสาวก80พระองค์ ท่านสอนเรื่องของ เอาจริงๆท่านสอนเรื่องของการจำแนก จริตนิสัยของคนทั่วไปนะ ว่าคนเราเนี่ย มันมีต่างคนต่างนิสัย เหมือนพุทธสาวกเหมือนกัน ท่านมีกรรมเก่าอะไรพระพุทธเจ้าก็พยายามอธิบายก็ยังมาสอนในเรื่องของการ บอกว่าทุกคนมันต่างคนต่างคิดต่างนิสัย ต่างความเก่ง ปมความเก่งความด้อยมันแตกต่างกัน ท่านอย่ามาสอนในเรื่องนี้ถ้าหัวใจหลักๆไปบอกเหมือนเนี่ย พระ สารีบุตร มีกรรมเก่าติดมาท่านเคยเป็นลิงป่าเลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะ ท่านเดินกระโดกกระเดกเนี่ย เดินไม่สำรวมเนี่ยเพราะท่านเคยเป็นลิงป่ามาก่อน อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยประมาณนั้นติดกรรมเก่ามาท่านก็พยายามจะ อธิบายให้มันเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้น แต่จริงๆหัวใจหลักท่านก็อยากจะบอกว่า คนเรามันต่างคนต่างนิสัยครูบาอาจารย์หลายท่านพ่อแม่ครูอาจารย์ ท่านดุ พูด หนักๆพูด แบบแรงๆก็มีหลายท่าน บางท่านก็ชอบโยมบางคนก็ชอบโยมบางคนก็ไม่ชอบ ชอบพระ ที่พูดอ่อนๆหวานๆ สำรวมกิริยาวาจา อ่อนหวานไพเราะก็ไปหาฟังอย่างนั้นอย่ามาฟังอย่างนี้ เพราะอย่างนี้เอาธรรม พูดตรงๆพูดจริงๆฟังได้ฟังฟังไม่ได้อย่าฟัง มันฟังแล้วมันเป็นทุกข์นี่อย่าไปฟัง พ่อแม่ครูอาจารย์ ที่ท่านพูดแรงๆอย่างนี้ ท่านพูดอ่อนหวานก็มี เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่จริต จะให้เหมือนกันทั้งหมดไม่ได้หรอก นะ ให้เหมือนกันทั้งหมดไม่ได้ บางคนบางท่านก็มี การบ่มเขาการสอนการ เทศนา แตกต่างกัน จะให้เทศเหมือนกันจะให้พูดเหมือนกันมันก็ไม่ได้ กรรมมันคนละอย่างกรรมมันคนละกรรม ขออภัยบางทีพูดไปอาตมาก็หอบไปนะ มันก็เดินขึ้นท่าลงเนินขึ้นเนินปีนเนินมั่งอะไรมั่งเพราะเนี่ยเส้นทางบิณฑบาตอาตมา ก็จะไปถึงหมู่บ้านนะ ก็ต้องเดินไกลอย่างที่บอกมานั่นแหละ นะ ก็เดินไปเงี้ยถึงหมู่บ้าน พอถึงหมู่บ้านค่อย ครองจีวรห่มคลุมให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็เดินไกลเหงื่อโชกเลยนะ บางทีหอบแห้ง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  บางคนบอกอาการเป็นยังไงท่านอาการเป็นยังไงอาการเป็นยังไงล่ะอาการก็เป็นอย่างที่โยมคิดนะโยมคิดดีมันก็ได้ดี โยมคิดว่าอาการอาตมามันดีมัน คิดว่าคิดไม่ดีก็ เดี๋ยวมันก็ได้ไม่ดีแค่นั้นเอง เป็นอาการมันเป็นยังไงล่ะ อาการหอบนี่ ไม่ได้นั่ง อยู่เฉยๆนะแค่นี้แหละนะ มาพูดถึงเรื่องของ ความถูกต้องกับความถูกใจ พูดมาซะยาวจ้ะ บึงบัวนะ อยู่กับธรรมชาติ ความถูกต้องความถูกใจ อาตมาชอบนะให้คนไม่มาถูกใจอาตมาเนี่ยชอบให้คนเกลียดแปลกนะ ไม่ชอบให้คนมาชอบมารักหรอกอาตมาเนี่ยชอบให้คนเกลียดเยอะๆดีมันจะได้ไม่มีใครมายุ่ง เราอยู่อย่างวิเวกอย่างอยู่อย่าง สงบสงัดของเรา มีอะไรอยากจะถ่ายทอด ทำก็ถ่ายทอดลงโทรศัพท์อย่างเงี้ย เข้ามาดูกันแค่นั้นเอง ใครชอบก็ชอบไม่ชอบไม่ต้องดู ไม่ต้องให้คน มาชอบมารักมา หากราบนมัสการโน่นนี่นั่นมันวุ่นวายอาตมาคิดว่า อาตมาเห็นครูบาอาจารย์ท่านรับแขกรับ ลูกศิษย์ลูกหานั่งทั้งวันอาตมายังเห็นใจเลยท่านคงเหนื่อยนะเป็นอาตมาทำไม่ได้หรอก มานั่งรับญาติโยมทั้งวัน ไม่มีเวลา ดูตัวเองเลยมีเวลาดูแต่คนอื่นดูแต่ลูกศิษย์ลูกหา ปวดแข้งปวดขานั่งอยู่อาตมาทำไม่ได้อะ ว่าคนจะชอบเยอะขนาดนั้นเพราะนั้นมันดีแล้วคนไม่ชอบคนเกลียดเยอะๆดี จะได้ไม่ต้องวุ่นวาย <laughs> นะอ่ะแค่นี้แหละขอเจริญพร